วัสดีตอนเช้าครับ ที่ตอนเช้าอากาศหนาวๆมาฟิงไฟพี่น้อง ก่อนลงงานครับ คนหลายครับมื้อนี้ ปูนกองหนึ่ง ครับ คนกลุ่มอยู่คุณ มาถอนอันทลีครับวันนี้ ถอนอันทลี ครับ คนหลาย คน เกือบสองร้อยมั้งครับวันนี้ อากาศหนาวครับเจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงกว่า คนหลาย
เอาอย่างหนาวสิตาย
พุ่นสามกองกองไฟครับ เพิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ว่าที่ได้เงินหนาหนาว
โอ้ยบักห้านี่แม่
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ปูน ทุกคนครับ ก่อไฟพิงกันเซลซานแล้ว จากมาแต่ไสหลายแต่บุคคลก็ได้
คนหลายอีหลีวะ
เออ
ผมเชิงมันแม่นอยู่มั้ง
ว่าแม่นมาเอาบุญ
คนไล่เลยด้วน
อืมควัน มันจะเป็นหมูลงควัน
เพื่อนใหม่ว่า โทรถามสมุนิมแน่ว่าสันว่าจะได้ไปเฮาบ่คนเด้อ <laughs> เป็นไดเฮาบ่ มักหลายเฮา
อะไร ไปเฮาหน่อยไปไปไป
ทางมาวันแม่นเอียงวันเส้นกระปุ่นเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ซานหน้าซานหลังอยู่ทางก็ได้
เออเออ มันไม่พาเองวิ่งเส้นชิดเพียงเนาะตรงมาเลยกับบ่
เออ
วิ่งอ้อม
ขี่รถเล่น
อืม
เครียดได้วันนี้นุ้ย
เปิดเบิ่งในพยากรณ์อากาศเบิ่งเขตใด
วันเส้นกระปุ่นทางก็ได้ซานหน้าซานหลัง
โอ้
หนาวครับ
โอ้โหนิว โคตรเฉียบเลยอื้อหือ
โอ้แผนกฟืนเขาขึ้นได้กันเถอะวะ
เดี๋ยวไฟมันจะโหมกระหน่ำเลยเจอกันเมื่อกี้ไป
<laughs> แผนกเพิงครับ ดูมันที่เรียนยังกันเนี่ยพี่น้อง <laughs>
ผู้ขี่กูดิผู้ขี่กูดิ
หลายกกหลายเหล่าครับคนงานจะเท่าแก่ใดเป็นเท่าแก่ใด อ๋อมีคือรถมีกราบน้ำแล้วนุ่น แม่นบอก ว่าหมอนั่นไปได้ฟืนมาจากไหนนั่น
เป็นไหมมั้ง
ลมมันไปทางนั้นไง
ตาปลอมมึงใหม่เด้อ
ป่าใหญ่ครับ
ตาปลอมมึงใหม่เด้อมึงก้มไปใกล้
แปลงบอกไงพุ่น
ถ่ายยุหันถ่ายยุหัน
โอ้ถึงเห่าเขาเขา โอ้ไปไหนกันเนาะ
มันกำลังเป็นกระแสฮะกำลังเป็นกระแสเป็นหน่อหน้าหน้าทอง อันนี้หน้าหนักไป
น่ะอุตส่าห์เอาออกไปก็เอาไปใส่ตัว ใส่ให้มันเหม็นแม่ อุ้ยบักห่านี่แม่
เขาแบ่งคนไปแล้วคนมันหลาย
คนมันร้ายอ่ะคนเขาเนาะ
โอ้คือจีหนาวเนาะปิดครับปิดแน่แท้
อีกนแล้วหนาวเนาะ
หืม
หนาวครับหนาว อือหนาว
ดูมากดูมากก็น่าจับ
หนาวทุกคน น่าจะ
หัวหน้า
ไม่สบาย
หัวหน้าเฮาหัวหน้าเฮาหัวหน้าเฮา ผู้ขี่กูนี่ผู้ขี่กูนี่
เขามีฉายาใหม่เด้กบจอนเดีย <laughs>
อ๋อมาหอดยังกลับบ้านบ่เด้อ ไม่ยังกลับ
ไป เข้าเฮา ว่าหัวหน้าเข้าเฮา ไปช่วยไปหัวหน้าสั่งสั่งกับเขา
ไปไป
ไปเอานี้แม่งก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจ้าโทษตามเลย <laughs> ไม่ใช่เลย
เบิดซีด รถไถห้างรถไถห้างสองคันแล้ว
เปล่าเลย เล่นรถพังไปสองคันเมื่อวาน
เมื่อวานรถพังสองคันเนาะ เบิดซีดแล้ว
ไม่มีรถใช้แล้วตอนนี้
โอ้รถห่างว่ะ
อืม ผมไปเอาบันไดอยู่ไอ้ป่าสนนุ่นมาให้เมื่อวานนี่หกตัว
พังไปสองคันอยู่พังอยู่ข้อไข่คันหนึ่งคันหนึ่งอยู่ที่ลำคัน
คันใหญ่เนาะ
คันใหญ่กับพัง
ถามหัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าเขารู้ถามหัวหน้ากบอ่ะ
วิธีท่าอะไรเหรอ
ปีกนกขาดอ่ะครับยังไงจนปีกปีกนกตัวเท่านี้
บักห้านี่แม่
ขาดออกเลยขาดครึ่งเลยนะ
ยิงนกบน
ก็บอกให้รถหลอกรถลิกได้ถอดทิ้งหมดแล้ว
ผมไม่ติด ดูสวนแอปเปิลไว้จะติดกลางด้วย ติดตรงไว้คืนขั้นเนาะ ดีนะพลังโคนจริง
คันร้อยยี่ห้านั่นเมดซิดไอเฮ็ด
ที่ว่าไทยอยู่ตรง
โรตารี่โคตรแล้วโรตารี่อันแดงนั่น
ไทยอยู่ข้างบนพี่ไทยอยู่ข้างล่างใช่ไหม มาตอนนั้นไป
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นตีนเราจะได้ไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วนี่ พอไหวเกือบอันนี้ จะเอามาเฮ็ดหยังเขาก็หูมากินเดี๋ยวมากี้ให้ขี้เท่าวันนี้แม่ บักเงินดอกยา
เป่าด้วยสิพี่เป่าด้วยสิ
เปล่าไหนมีแต่น้ำลายวะ
น่ะติดเลยติดเลยเห็นไหมล่ะ ถ่ายอยุหันถ่ายอยุหัน
เอามันจะใส่เดี๋ยวเขาหม้อก็เดี๋ยวนี้
ก็หมูเพิ่นหาวที่ล่ะ
อืม
อยู่ห้องเงาว่าซั่น
ไปไปห่อเงาเนี่ย
โคตรเหงาเลยบอกให้
บอแมนไปนอนแล้วก็ทำท่าอุ้ยไอ้เมื่อยไหลเมื่อยไหล ไปนอน
อากาศตอนเช้าครับเย็น
เอาโทรหาไหนว่าพี่นอนอยู่ โอ้ยเวทีอันเด็ดนอนอยู่สัน
ออกตัวออกตัวแต่ละที่เอ้ยว่าเอาผิดรถตกกันไทยรถไถแล้ว
โอ้ยยังเห็นอย่างนี้หรอมันก็ควนตัวบัด อืม เจ้าของบ่พอก่อนที่นี่โอ้ยควรขึ้นบ้าน
ๆก็บอกมันว่าไปเกียร์เดียวเลยเพื่อนว่าไปขึ้นเนินไอ้ก่อนถึงเฮา
ไปเกียร์เดียวอีนี่ ไปเกียร์เดียวเดียวขับรถตู้
ไอ้นี่ขับ
ขับรถตู้แล้วตัว
ไอ้นี่ขับรถตู้ตามตูดไอ้แล้วก็ตัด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 ไอ้รถมันก็จะไหล
ตัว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  ไอ้แล้วไอ้ ไอ้ตรงเบรกก็ขึ้นเนินอยู่สิตรงร้อยไถมาอะไรตีตีหนากันเนี่ย
ไอ้เจ้าเฝ้า รับทรัพย์
บ่เหลียวเอาหญ้าลงก็เอามือกดลงเฮ้ย
มึงกด
อืม ไม่ให้มัน
เอาไปเอาอยู่ให้ไปนะ
ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเย็นมือแล้ว ถือบ่ไหวครับ สวัสดีครับ